วันนี้เราอยู่ที่
Bread Factory กรุงเทพกรีฑาค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
อ่าค่ะ
ไปครับ
เรามาดูบรรยากาศข้างในกัน อุ้ยบรรยากาศน่ารักมาก โอ้โห
โอ้กว้างขวางเลยครับ กว้างขวางมากเลย
คาเฟ่เล็กๆ แต่ว่าข้างในแบบแบบเยอะมาก
โอ้ บรรยากาศกว้างขวางมากเลยฮะ
ดูนะครับ ห้ามจับ
<laughs> จับ อืม อืมฮะ ดูนะฮะอืม
บิสคอนชีสเค้กญี่ปุ่นฟลาเบอร์นะคะเค้กผลไม้ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ นี่ อันนี้เมนู อาหารจานเดี่ยว อันนี้เมนูน้ำ นี่ไง Bread Factory Coffee นะคะ เมนูเรียกน้ำย่อย ชิ อืม แล้วมาสั่งอาหารแสดงว่าสั่งอาหารนี่ก็สั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์
อืม
นี่ไงคะ signature ของร้าน
อืม อ่าทุกเมนูเขาก็ปั่นได้หมดนะมีร้อนเย็นแล้วก็ปั่นนะ
ทราบว่าค่ะรับอะไรดี
อืม
อืม
มีช็อกโกแลต
เอาชาเขียวปั่นค่ะ
นม
ชาเขียวปั่นนะคะหวานปกติ
ชาไทย
ใช่ค่ะ แล้วก็ชาไทยปั่นค่ะ
ชาไทย
อันนี้ก็มีค่ะ มีท็อปปิ้งมีเป็นแยมกับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็มีค่ะ แต่ว่าในนี้เราจะใส่เป็นนมข้นหวานให้
อื
อ๋อครับ
ม
ส่วนอันนี้ก็จะเลือกท็อปปิ้งได้เป็นน้ำผึ้งช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมล
อ๋อ
อืม ลอง
อันไหนเนี่ยที่รักเอาโอเค
เออลองอันนี้
ลองอันนี้เนาะ
นะลองอันนี้ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ลองอันนี้นะ
หนึ่งชุดนะคะ
รับเป็นน้ำผึ้งช็อกโกแลตคาราเมลค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะน้ำผึ้ง
รับเป็นอะไรดี น้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งค่ะ ตอนนี้คนไม่เยอะ
เราเราถ่ายนี้ไปออกช่องเราได้ไหม
ได้ค่ะยินดี
อ่าขอบคุณครับ
แต่ข้าวเรากินแล้ว
โอ้ยไม่เอาแล้วเอาแค่นี้พอเดี๋ยวอิ่ม
<laughs> ไม่ได้อิ่ม
ไม่ไหวแล้ว
เย็นสบายด้วยบรรยากาศแบบ
ครับ มันมินิมอลเนี่ย
ข้างนอกเหมือนดูเล็กๆเออเข้ามาข้างในแบบหรูหราอลังการมาก
อ่าเป็น ใช่ ดูจากนอกแคบนะแต่ข้างในใหญ่มากเลย เปิดกี่โมงครับที่นี่
เปิด เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะของทุกวันไม่มีเว้นวันหยุดราชการ
ครับผม ก็ต้องลองมาดูกันนะสไตล์มินิมอลนะสีขาวหมดเลย ดูอบอุ่นมากเลยเย็นสบายตา
ตามชื่อเลย ร้านขนมปัง
ใช่ครับแล้วก็
<laughs> ตามชื่อร้านขนมปัง signature
มี มีต้นแอปเปิลด้วยนะฮะ บรรยากาศในร้านนะ นี่เป็นเมนู
คอฟเฟอร์ท็อปปิ้งน้ำผึ้งชาเขียวปั่น
เดี๋ยวมาลองชิมกันดู
อันนี้ชาไทยปั่นนะคะ เป็นเมนูที่เราสั่งมา อันนี้ชาเขียวปั่น จะมาชิมดูเมนูที่เราสั่งเขาบอกว่าเป็น signature ของ ร้าน Bread Factory แปลเป็นภาษาไทยว่าร้านขนมปัง
นี่เป็น ชาไทยปั่นหัวอร่อยดีจริง
ใช่
ลองชิมครับ
อืม อร่อยมาก
ลองชิมดูเป็นไงครับ
ฮันนี่ เราเป็นคนชอบหวานนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลย แล้วก็เขาบอกว่า มี แยมนี่แถมให้ แล้วก็ฮันนี่นี่ไม่ใช่มีมาแค่นี้นะคะ นี่มีฮันนี่ตรงนี้แถมมาให้ด้วย มีแยมสับปะรด
อืม
นี่เมนูแถม
อืม
นี่ฮันนี่ นี่ไงฮันนี่เพิ่มเติม
อืมเพียบเลย
จะให้หวานขนาดไหน
อ่า
อ่ะเรามาชิมชิมดูสิ
ลองมาชิมกันดู
อร่อยหรือเปล่า
อืม ติดตามชมช่องพ่อบ้านอยากสบายพาไปถ่ายรูปได้ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ